สวัสดีครับพบผม กับช่องใหม่นะครับผมชื่อช่องอะไรนะ <laughs> PM2 อ่ะ RR Racing นะครับผมวันนี้ เราก็มารีวิวคอมพิวเตอร์นะฮะ พอดีเพิ่งจะ ทำคอมใหม่นะครับ อัพคอมใหม่มา โอเค นี่ เพิ่งจะเปลี่ยนไม่กี่อย่างนะครับ ก็จะเปลี่ยนแค่ตัวเมนบอร์ดกับ CPU และแรม การ์ดจอยังใช้เดิมเหมือนเดิม แล้วก็ power supply เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันตัวนี้มันถอดได้ ถ้าเกิดตัว มันก็ไม่อยากซื้อใหม่นะ ที่เหลือยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้ลงครับ พวกพัดลมตัวเนี้ย คือผมต้องไปหา ตัวต่อพ่วง พอดีมันเป็นใช้ตัวต่อพ่วง เราก็เลยยังไม่ได้ทำการติดตั้ง ก็เลยมีพัดลมแค่ตัวเดียว ดูข้างนี่ ระบบพัดลมก็จะทำงานแบบ เนี่ยฟังเสียง นี่ ก็เป็นมือสองครับ มือสองที่ใช้เจ้าของเก่าใช้ไม่นานครับ เพิ่งแบบ เรียกว่าอะไรนะ แบบพอจะอัปเกรดคอมปุ๊บ ก็คือซื้อใช้มาได้ประมาณไม่ถึงครึ่งปีอ่ะ ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ใช้เล่นอะไรไม่ได้เยอะ เอ้ยก็คือไม่ได้หนักหาอะไร ก็เลยได้ราคาที่แบบ กันเองนะ ราคาไม่แพงมาก อันนี้เป็น CPU AMD Ryzen 5 นะครับ ตัว 2600X นะฮะ ก็ overclock จากโรงงานแล้ว แล้วก็แรมเป็น 16 กิก บัส 2004 เป็น DDR4 ก็เดี๋ยวค่อยอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้อนาคตต่อไป แต่ที่เหลือก็โดยรวมก็แบบ <coughs> SSD ใส่เพิ่ม เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์เป็น Blue ยังไม่มี Black ยังไม่ได้ซื้อ Black คือจะใช้ SSD ก็ใช้เป็นแค่ลง Windows พวกเล่นเกมในนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอใช้ประมาณนี้แหละ เพราะว่า มันจะเก็บข้อมูลไม่ได้ค่อยได้ เพราะว่าพวกนี้มันเขียนปุ๊บ เวลามันเสียเนี่ย คือมันมีจำนวนจำกัดในการเขียนนะครับ ในการอ่านเนี้ย มันมีจำนวนจำกัด คือถ้าเกิดมันหมดเขียนหมดแล้ว หรือว่าใช้งานจนหมดอ่ะ คือแม่งพังเงี้ย คือ มันจะชิบหายเลยข้อมูลมันกู้ไม่ได้เหมือนฮาร์ดดิสก์อ่ะ คือมันกู้ไม่ได้ เท่าที่ผมรู้มาเนี่ย คือมันกู้ไม่ได้ เคยลองเอาไปกู้แล้วคือกู้ไม่ได้ มันไม่เหมือนฮาร์ดดิสก์ คือฮาร์ดดิสก์สามารถเขียนลบได้ แล้วมันใช้ได้ตลอดยาวนาน ถึงจะเขียน ถึงจะช้า แต่ชัวร์กว่านะครับ ก็คือมีฮาร์ดดิสก์ไว้ด้วยดีกว่า อันเนี้ยผมแนะนำนะ ประมาณนี้คร่าวๆ นี่ไฟก็วิบวิบวิบผมไม่อยากใช้ไฟอะไรเยอะนะ จริงมันแสบตา ถ้ากลางคืนแม่งแสบตา นี่ขนาดได้เคสใสมาเนี่ย เคสใสมาเนี่ย ก็พอเห็นมองเห็นอยู่ การ์ดจอเดิมๆ การ์ดจอเป็น RX 470 4 กิก DDR5 ตัวเก่า งบประมาณนี้แหละ งบนี้แบบประหยัดประหยัด ใช้ระยะแบบว่าระยะยาวอยู่ได้อยู่ แล้วแถมตัว CPU AMD Ryzen 5 มันก็ตัดต่อวิดีโอได้ดีนะ ผมยังไม่ลองในรอบนี้จะลองดูก่อน ก็มีแค่นี้ครับ ที่เหลือจะลืมติดตามช่อง AM2 ด้วยนะครับผม AM2 มันออกเสียงว่าภูมิแหละ RR Racing นะครับ Racing ไว้ก่อน มันต้อง Racing สิวะ ช่วงนี้แม่งพรบมาใหม่ อันตรายนะฮะ ช่วงนี้ กฎการใช้ รถเริ่มจะไอ้นี่แล้ว เริ่มจะมาเยอะมากแล้ว ปรับทีย้อนศร 2,000 สุดยอดมาก โอเค ไปแล้วครับผม มีเท่านี้ เพียงเท่านี้ จากกันนี้ ไปเรื่อย ไปเรื่อย